โอ้ยเป็นไส้อีหยังกันอยู่
เราดีดเราดีดเราดีด
โอ้ย ลาบุญเอ้ย ลาบุญเอ้ยบุญที่พ่ออีแม่เคยสร้างขอให้เป็นหนทางสวรรค์นั้นได้เที่ยวปอง วิมานทองเก่าสันสวรรค์บุญ เอ้ย แม่นบันไม้ สวรรค์พุน แม่นบันไม้ เอ้ย โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยลันนา เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยนี่ละเพิ่นว่าเฮามาทำบุญมือนี้ร่วมสร้างนอกกองบุญสรทุนปัจจัยแต่งทานไล่ล้อมสาธาไทยเตรียมพร้อมของสารต่างส่วนทำขบวนต่อตั้งทานให้ดอกหมูสงท่านนี้แล้วเป็นองค์ยึดเหนี่ยวของการอย่าเป็นบุญมหาทานไตตองนอกกองแก้วเจตนาดีแล้วสิมองเห็นกีตานีลามิสาทิฏฐิมีมหาไฟกำทำพระเจ้านั้นสั่งสอนบุญนี้มันบ่ฮ้อนคือทานใบยมุกเด้อแม่เด้อ บาปมันเป็นของทุกเวทนาเหลือหายบุญน้ำขันของกินจูบจีสงบใจเรียบร้อยบอกคือพลอยดอกด่างดำ มีฉะนั้นเฮามาเราป่าลบเฮามาสาธุบุญในกันระวังนี้เฮามากันมือนี้โฮมกันเป็นที่หนึ่งเด้อแม่เด้อมาทำบุญมือนี้ อีพ่ออีเมชาวบ้านหนองแคนมาทำบุญมือนี้ให้มีสุขละรวยล้น เจริญขึ้น ผู้สู่คน เจริญขึ้นสู่สู่คน เอ้ย โอ้โอ้ โอ้ย ลันนา มานั่งตบมือซื่อๆเถอะคือบปอนมานี่ฮะนี่ โอ้
โอ้ยบ่แม่นหยังเขาว่าแต่มาหาดอกไม้
บ่
เออ คันว่า
น่า ให้บอกใครก็ได้โลด
<laughs> แม่ให้ผู้เดียวบ่แม่ยืนสองคนได้เยอะนี่เออ
นี่แหละเขาว่าผู้เมืองหมอลำปีน
นั่นล่ะ
เขาว่า ท่านเจ้าท่านมือนี้ให้อยู่ดีมีสุขเด้อเมเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี เจ็บขาก็ให้หายไปเด้อเมเด้อโลกไพ่ทั้งหลายไพ่บ่ท่านให้กันนั่งเก็บอยู่หั่น
กะสร้างดอกเบิ่งหมอลำกินกะสร้างให้หมอลำแม่ยิ่งผู้เดียวบ่ให้หมอลำผู้ชาย
เพิ่นว่าให้เพิ่นว่าให้เงินบ่เกินกัน บักกะโตงสิเกิดทางเดียว
เออแล้วให้หมอลำแม่ยิ่งเนี่ยอยู่ดีมีสุขคันให้หมอลำผู้ชายนี่ปลดหนี้ธกส
แม่น
เออคันบ่ให้กติดหนี้ธกสอยู่หั่นล่ะ
อืมอืมเพิ่นว่า
ได้อีหลีได้สิบบาท
นั่นเห็นบ่ได้สิบบาทบาทนี่โอ
ขอบคุณคุณแม่ครับ
้ยขอบคุณเด้อแม่เด้อขอบคุณเด้อจ้ามากินมาทานน้ำหมอลำ
อัน อันผู้ตั้งหลังบ่ให้ในบ่ครับเนี่ย โอ้ยบ่ต้องจ้องบ่ต้องจ้องไว้ดอกเงินเดือนผู้เฒ่าแห่งไหน
แม่เงินเดือนผู้เฒ่าแหงหลายตัวแม่ พวกลูกก็มีอดเงินเดือนแม่เออ
<laughs> เออ มีแต่เงินเส้น มีแต่เงินเส้น
มีแต่เงินเส้นอยู่บ้านก็ขอขอกันยังว่าผู้ขาเสียเว้าสู่ฟังได้แม่บัดนี้ อืมผู้ขานั้นได้ผัวคู่แต่กี้ ได้ผัวคู่บัดนี้ได้ผัวคู่นั้นมันบ่คูณ
เออ
โมเมนต์หยังใดผู้ขาเป็นหมอลำย่ำแรงกับไปลำ
แมน
ย่ำเว้นกับอยู่บ้านอันว่าคู่นั้นย่ำเศร้ามันไปสอนย่ำแรงมันอยู่เฮือนมันเลยบ่ได้เหตุกันจักเทื่อ
แมน เออ
ผู้ขาก็เลยมาเอาผัวหมอลำนั่นแหละมันจังได้ไปน้ำกันดี
เอ อก่อนสิล่ำกับสีกันแล้วยังล่ำ
เบาใส่หูขวาทะลุหูซ้ายเด้อแม่เด้อแนวใดดีจำเอาแนวใดบ่ดีไหลน้ำลองหนีเด้อแม่เด้อ
แม่นครับคันบ่ทะลุก็เก็บไปหันละ
อืม โอ้ <laughs> อ่ะบ้านนี้ เบาๆหลายใหญ่ห่างเนาะแม่เนาะ เออ อันไหนกับแม่ว่าจะไหนก็ หา เจ้าเลยเนาะนั่น แม่แล้วว่าเจ้าเลยว่าสั่น
เออเจ้ากับเจ้า
เอาหมอแค่เอาเจ้าเอาถ้าเสียเขาไม่เอาค่อยออกเนาะไอ้
อย่าว่าให้เราเอากล้วยออกนอกเมียเราสิให้
โอ้ เอาแค่ถึงก่อน เอาฮันนี่เอาฮันนี่ฟังเอาไว้เสาได้ผู้กำฟังเอาไว้เสาได้ผู้กำเพิ่นว่าหมอกะละแม่นหมอลำหมอลำนั้นกะละวันนี้ผู้ลำนอเด้อแม่นวันนี้ลำนี้กำนี้ฟังมวนลำนางหาผู้ลำกี่ได้ลำได้จากไร เอาแม่ลูกขึ้นฟ้อนให้แม่โอ้ยจะได้จะมาลูกขึ้นฟ้อนให้ เอาอันนี้เพิ่นว่าการมาละแม่นทำบุญทำบุญมาเป็นบุญไปหน้ามันสัมปทาทำของความเสื่อความเสื่อกันบ่เสื่อบ่เสื่อสิทำไปจังสันจังสันละบุญนั่นบ่มีบุญบุญนี้ชื่อว่าความสุขบุญบุญนี้ชื่อว่าความสุขท่านไปไปแล้วก็มีความสุขละแม่นบุญทั้งนั้นสุขกันเด้อมันก็มีหลายอัน หลายอันละสุขใจเพิ่นว่าสุขกายแม่ป่าสีหน้าชื่นบาน โอ้ทั้งพี่กับมีทั้งคุณกับมีซอยกันเด้อ เอาอันนี้ซอยแล้วสิ่งหาสิ่งสุขสันต์ซอยแล้วสิ่งหาสิ่งสุขสันต์พวกสาวสาวอย่าเหงาบ้านเหงาบ้านละเขามาฝึกไปโตโกไปโตเราโตเราแล้วก็ไปโตเข้าไปก็สิได้คนง่ายผู้กันเดินละดังเดินดังเดิน ตามมาละดังหนาดังนาดังแล้วดังแล้วอกหักเอาใจแล้วละเป็นหากาสีขับใจหัว ไม่อาวรณ์ไม่อาวรณ์สิ่งไหนไหน ไม่อาวรณ์ไม่อาวรณ์สิ่งไหนไหนหากมีรักอยู่ด้วยใจคงจะไปตลอด สิ่งเหล่านี้หากพอใจอยู่ได้นานโอเค รักไม่หวานไม่ต้องการเป็น ใจ สิ่งด้วยกันสิ่งมันมันสิ่งที่ไหน สิ่งด้วยกันสิ่งมันมันสิ่งที่ไหนก็มีรักมาเมื่อไรคงจะไปก็ทันที อันพุทธจ้อยเกี่ยวกันมันก็เป็นตาเบิ้งอยู่ดอกแม่ ผู้อ้วนๆเกี่ยวกันมันคือนางอ่อนภูเขาเนี่ย งามแห่งภูเขาแสงแห้งเอาไปก่อน หัวใจอาวรณ์มาซ่อนในห้องครัวข้างนอกก็สาวส่งยิ้มให้คนไปทั่วแต่เราเข้าในครัวทำตัวเป็นเด็กล้างจาน ในมือเจ้าสาวบ้านไป พึ่งพาอาศัยต้องใจต้องไปช่วยงานพอถึงเวลาเขามากับเขาก็กัน คนฝูงเฮฮาละลันเราหลายจางเดียวดาย เป็นคนภายบ่มีความหมายและเคียงข้างเจ้าบ่าวเป็นคนภายบ่มีความหมายและเคียงข้างเจ้าบ่าวเป็นเจ้าสาวก็ยังเป็นบ่ได้คือคนภายหางทอง ไม่มีใครสนเราไม่เห็นคนที่อยู่ในครัวเจ้าสาวเจ้าสัวแต่งตัวสวยเด่น นั่งเคียงเจ้าบ่าวแต่เขาเฝ้ารอจะเต้นหัวใจของเราลำเค็ญให้ตามองเห็นความใน สองเราเรา ต้องมาอุ่นหอม ของกันสุขี ช่วยงานเขาแต่งแต่เราแลมาหลายปีเมื่อไรน้องจะคืนดีได้ยินเธอพูดว่า หัวใจล่าก็ไปค่อยมาคือล่าคือเก่าหัวใจล่าก็ไปค่อยมาคือล่าคือเก่าตั้งแต่เขาใจเอาสิดังคือแรงดา มาหาเมื่อเขาพูดมาแต่เราพูดคงโอ้อารมณ์ไม่สมดังใจ รักทางไปคู่ไม่รู้อีกนานเท่าไรจะได้เลื่อนขั้นบันได ไปเป็นตำแหน่งเจ้าสาว มันเหงาเห็นเขาหิว มองดูคิ้วของดวงใจความฝันเสียงหัวตึงตึงมันซึ้งอยู่แก่ใจลึกใจนอนแล้วเป็นยัง นั่งแต่งเขาใจเอาสิก้ามความทรมานสังขารเออ จะไหนจังมานั่งอยู่ซื่อๆแต่บัดนี้คือบ่ลูกฟอนเป็นหมู่กันบัดนี้ อย่ามานั่งฟังคือจังคนฟังธรรมะนี่ ไปละลำพ่อเมื่อยพ่อแห้งเลย
แม่เรามาผู้ปัวแล้วผู้ลูกบ่ได้
โอ้มาสั่นติบ่แม่ อ่า
สวัสดีครับ
พ่อหอมปากหอมคอเนาะแม่เนาะซอยบัดนี้สิสวยสู่ฟังนะบัด
เอาว่าจังไหนบัดนี้
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
นกแต่แต่บินความปลายพอ
ว่าจังไหน
สุมือนี้อสมกำลังมีบทบาท
เออ
ตื่นมือเช้าเพิ่นให้ประกาศไปตรวจวัดความดันและตรวจวัดภายในเพิ่น
เออ
ก่อนสิไปก็ให้ทำความสะอาด
เออ
ต้องกระทำอุบาท่าแป้งอย่างดี
บาดไหนบาดเนี่ย
ผัดเลี้ยวมึงนั่นตีปันว่าหมีแพนด้า
ก็แม่ละเนาะซอยให้เจ้าของย้อนเจ้าของเป็นอสม
บ้านนี้สิเว้าสู้ฟังอีกเรื่องหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวสิสอยขึ้นก่อนบาดเนี่ย
สอยมาก
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นี่เราเพิ่นว่าหีค่อยเฒ่านับมือแห่งตรง อันว่าหีค่อยคนนับมือแห่งหน่อยข้างหมอยก็แห่งรอ
นี่ล่ะแม่มันบ่แม่นคำหยาบดอกใส่นี่นี่บ่แม่นคำ เอาคนนี้กับสีซอยมาเนี่ย
นกจีจูสีนกจีจูสีเขาสู้สีเสียเจอนัว
อ้าว
สีเขาผัวเทมวนเทบมวน ที่เขาว่า
จ้า
เดี๋ยวสอยอีกก่อน
เอาซอยมา
เออสอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินพวกไปผ่าน
อืม
คนขายศาสตร์พ่อคนขายศาสตร์
อืม
ขายบ่ขาดผู้ศาสตร์ฉี่กัน
โอ้ยมันจังเนียนนี่ล่ะเพิ่นว่ามันบ่แม่นคำหยาบเด้อแม่เด้อเป็นคำหมอลำผ้าสอย
เออ แมน แมน
แต่พระอยู่วัดเพิ่นก็จะว่าวิ่งอยู่ฮีติ
เออ
บ่มีวัดใดว่าวิ่งอยู่ค่อยเสียแต่ แม่นบ่ขะน้อย นะ บ้านนี้สิเว้าสู่ฟังเรื่องเกี่ยว
ว่าจังไหน
อืม อยู่อุบลบ้านทาวังหินเป็นนิคมแก้ว
เออ
อืมบ้านนี้แก้วเพิ่นถือคมขืนเพิ่นสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เออบาดนี้ไปไหน เออ
เออเพิ่นสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมื้อนั่น
แมน
เพิ่นก็ว่า สวัสดีสวัสดีเจ้านายเพิ่นว่า
เออว่าจังไหนลูกน้อง
ข้าน้อยถือคมคืนเพิ่นว่า
เออ
คมคืนบ่คมคืนซื่อๆมันฉีกเชื้อฉีกพาข้าน้อยนำเพิ่นว่า ค่าเสียก็สิเอาสองร้อยเพิ่นว่า
เออ
ค่าผ่าก็สิเอาสองร้อย
เออ
แต่ว่าค่าสีข้าน้อยบ่เอาเพราะว่าข้าน้อยสีน้ำกัน
แม่นแนวมวนเขาบ่เอาดอกเออ
อืม อ่านี่ละ
เขาเขาเอาแต่แนวเสียเงินนั่นแหละแนวมวนน้ำกันเขาบ่เอาพ่อบาทดอก
เนียน อืม
ค่าเสือค่าผ้าเขาเอาอยู่เออกันค่าสีเขาเอาพ่อบาทดอกมันมวน
อ่าเว้าโย่หัวมวนเนาะเมเนาะกันบ่เว้ากับบ่มวนเออนี่ล่ะเพิ่นว่าล่ำไปนำเว้าไปนำเด้อเมเด้อ
แมน
กันบ่เว้าก็ซะว่ากินป่นบ่มีผักเพิ่นว่า
นี่ เออตั้งแต่คนกาสีกันก็ยังเดานะเพิ่นว่า
แม่นกันว่า
เออ
อืม
อยู่อยู่ไก่พระอยู่ไก่เจ้าอยู่ไก่วัดนี่เขาบ่ให้เว้าเรื่องนี้เรื่องแต่ที่แม่เออเรื่องโค้ยเรื่องหำเรื่องนี้เรื่องแต่เขาบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าเลยแม่นบ่ เอากูบอกไปแล้วนี่วะ
อ่าพอสมมาพอควรเนาะเมเนาะมาล่ำมาหลายคนอ่ามาล่ำบัวสีกสิมอบให้ไผบันนี้คิวต่อไปบันนี้
เออ
เออเลี้ยงไล่กันมาปันปลาลูกเคาะ
แม่น
เออฟังหมอลำหลายคนฟังผู้นี้แน่ฟังผู้นั้นแน่หางเครื่องกามายื่นตาเขียวปานแม่งไม่ไปเนี่ย
เออ
เอาบันนี้เอาเซินรับฟังต่อสลาลาสดสว
สวดๆให้แม่หมอลำบัวศรีได้ครับ เอา